ทำนายหน้าทำอาชีพนายหน้าอสังหายังไงให้ได้เงินล้านไวนะคะ
ตั้งเป้าหมายชีวิตในทุกๆปี แล้วก็คิดว่าไม่เคยสำเร็จเลยสักปี
สวัสดีค่ะแฟนเพจ Madame Nazz มาแล้วค่ะ กับหัวข้อ Special Live นะคะที่มากันแบบเซอร์ไพรส์เลยนะคะ Madame Nazz เนี่ยก็เขาเรียกว่าใช้เวลานะในการที่มานั่งไลฟ์ให้นะก็เหมือนกับเป็นการแบ่งปันประสบการณ์นะเป็นการแชร์กันเพราะจริงๆแล้วข้อมูลที่เวลา Madame Nazz มาเล่าในวันนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นเนื้อหาที่อยู่ในคอร์สนะอยู่ในเนื้อหาที่ Madame Nazz เนี่ยจะสอนคนที่ ตั้งใจจะเป็น real estate agent หรือว่านายหน้าอสังหาริมทรัพย์แต่ เป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์แบบมืออาชีพนะแบบมืออาชีพและสนใจอสังหาริมทรัพย์แบบ Luxury เท่านั้นหรือสำหรับนักลงทุนเท่านั้นนะ Madame Nazz สอนให้เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ Madame Nazz มีความถนัดและเชี่ยวชาญที่สุดจากประสบการณ์มากกว่า สิบหก ปีเพราะว่า Madame Nazz เนี่ยทำงานเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์แบบเขาเรียกว่าตลาด Luxury มายาวนานตั้งแต่ Day one ที่ทำอาชีพนี้เลยนะคะวันนี้ Madame Nazz ก็เลยอยากจะให้ Special Live ให้ key สำคัญให้คุณให้คุณไปคิด ตัดสินใจในหนึ่งสัปดาห์ที่เราไม่เจอกันว่าเรา ต้องการสิ่งนี้ไหมนะคะทำไม Madame Nazz แบบเฮ้ยขนาดเป็นพนักงานนะเป็นพนักงานน่ะคิดดูยังสามารถทำหลักล้านได้ตั้งแต่แบบยังไม่ถึงปีแรกของการทำงานเลย นี่คือ ยี่สิบกว่าๆเรียนจบมาก็คือทำอาชีพเนี้ยทำ เป็นพนักงานแบบเงินเดือนบอกเลยว่าสมัยสิบหกปีที่แล้ว Madame Nazz ขนาดจบเมืองนอกมาเงินเดือนแค่หมื่นห้า เงินเดือนแค่หมื่นห้าคุณลองคิดดูว่า Madame Nazz ทำได้ยังไง เก็บเงินได้เป็นหลักล้านก่อนหนึ่งปีทำได้ยังไงก็ถ้าคุณมองว่าคุณต้องการสำเร็จ เร็วๆคุณต้องการเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ที่มีเงินล้านเร็วๆคุณรู้นี่ว่ามาตรฐานขายอสังหาริมทรัพย์รู้ไหมว่าคุณต้องกดเครื่องคิดเลขทุกคนคิดเลขเป็นไหมคะคิดเป็นเนาะคุณต้องกดคิดเลยนะแต่บางอย่างมันไม่ได้แบบเป็นตรรกะเสมอไปนะมันก็ต้องแบบใช้จินตนาการด้วยแล้วก็แบบคิดสิ่งดีๆในหัวเหมือน Madame Nazz เนี้ยตั้งใจแล้วว่าจะทำอาชีพนี้นะตั้งแต่อยู่เมืองนอกกลับมาเมืองไทยถ้าเรามองหาเราจะมองเห็นเราจะดึงดูดไง ว่าเราต้องการจะทำอาชีพนี้ทำกับใครนายเราจะเป็นยังไงลักษณะไหนนี่คือมันเขาเรียกว่าใช้ทั้ง จินตนาการนะ ที่เราดึงดูดมากับใช้ทั้งกึ๋นก็คือใช้สมองคิดนะ ลองคิดดูว่าค่าคอมมิชชั่นนี่คือปกติแล้วบริษัทเนี่ยทั่วไปถ้าเป็นการซื้อขายเนี่ย ทุกที่เราจะได้ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อ ต่อหนึ่งชิ้นที่เราขายสมมุติว่าถ้าเราขายของห้าล้านบาท สามเปอร์เซ็นต์ คือเท่าไหร่คือ หนึ่งแสนห้าหมื่น ใช่ไหม ถ้าเราเป็นพนักงานเนี่ยไอ้เงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น เข้าบริษัทแล้วเนี่ย เราจะได้จากบริษัทเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่าไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ที่เราตกลงกันไว้กับบริษัทแน่นอน Madame Nazz สมัยนั้นทำงานเป็นพนักงานนะ มีเจ้านาย เพราะฉะนั้นสิ่งที่ madame Nazz ได้รับจะมีสองส่วน ส่วนหนึ่งคือเงินเดือน นะเงินเดือน ส่วนที่สองคือค่าคอมมิชชั่น แน่นอนว่าถ้า madame Nazz ขายทรัพย์ได้ห้าล้านบาท madame Nazz ไม่ใช่ว่าได้แสนห้าเลย แต่แสนห้านั้นเข้าบริษัทแล้ว madame Nazz ก็จะได้กี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่าไปนะตอนนั้น คุณลองคิดดูว่า ลองจินตนาการว่าโอ้เดือนหนึ่ง madame Nazz ต้องขาย หรือว่าปิดการเช่าที่เวลาคนมาเช่าทรัพย์เนี่ยเป็นยอดเท่าไหร่ madame Nazz ถึงมีเงินแบบเก็บหลักล้าน โดยที่ยังไม่ถึงหนึ่งปีนะคะ อันนี้คือไม่เกี่ยวกับเงินเก่าเลยนะ ไม่เกี่ยวเลยเลยคือ self-made โดยตรง madame Nazz ถึงมาเล่าให้ฟังได้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะไม่ได้เป็นพนักงานของบริษัท แต่คุณคิดจะไปเป็นนายหน้าเอง คุณก็คิดได้ว่า ถ้าคุณอยากจะมีเงินล้านได้ไวอ่ะ เอาง่ายๆเลยนะ คนบางคนอาจจะคิดว่าทำอะไรที่มันแบบ mass mass เลยก่อน มันไวดี ตลาดซื้อขายง่ายไวดี แต่ถามว่าความไวมันจะไวสักเท่าไหร่กัน ทีนี้เนี่ย ถ้าคุณคิดว่าคุณอยากจะได้เงินหลักล้านไวๆ เอาแบบ madame Nazz เลยไหม เดี๋ยว madame Nazz จะบอก ถ้าแบบ ไม่เกี่ยวกับตอนเป็นพนักงานนะ ตอนเป็นพนักงานคือแน่นอน madame Nazz เลือก เลือกบริษัทที่เราจะไปเป็น นายหน้าอสังหาริมทรัพย์ด้วย เป็น real estate agent ด้วย คือเลือกบริษัทที่ทำ luxury property นะสองก็คือ luxury client ก็คือลูกค้ากลุ่มบน เขาเรียก the rich ก็คือกลุ่มบน มาเช่าก็เช่าแพงๆเป็นหลักแสน หลายแสน มาซื้อก็ซื้อเป็นหลักสิบยี่สิบล้าน สมัยนั้นนะ สมัยสิบหกสิบเจ็ดปีที่แล้ว บอกเลยว่าขายง่ายมาก สนุกมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณคิดจะทำงานเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์แบบคุณไม่อยากแบบ โดดเดี่ยวอ่ะ คุณก็ทำภายใต้สังกัดหรือทำที่บริษัทอะไรก็แต่คุณต้องเลือกไง คุณต้องเลือกว่าคนที่เขาทำงานในนั้นอ่ะเขาทำแบบไหน ทรัพย์ที่เขาทำมันเป็น property แบบไหน เป็น luxury หรือเป็นตลาด mass หรือเป็นอะไร อันนี้เลือกเอาตามที่คุณต้องการ แต่ถ้าคุณเป้าหมายของคุณคือต้องการทำหลักล้านให้ได้ไว ก็คืออย่างที่ madame Nazz บอกก็คือทำ luxury เขาเรียกว่า luxury real estate แล้วก็เขาเรียกว่าดีลกับคนที่อยู่ในตลาดบนระดับบน ระดับ top ต้องพูดอย่างนี้นะคะ หรือถ้าคุณ คิดว่าเฮ้ยคุณไม่อยากทำงานประจำอ่ะ คุณไม่ได้อยากไปเป็นจริงๆแล้วการทำงานเป็นทีมหรือเป็นพนักงานมันมีข้อดีนะคุณ คือคุณไม่ต้องลองถูกลองผิดเองคนเดียวเหนื่อยแบบทดลองเองอะไรเงี้ย มันเหมือนมีทีมทำด้วยกัน มันก็แบบเหมือนกับช่วยกันคิดช่วยกันทำมีคนปรึกษานี่มันคือข้อดีของมันนะ ความเสี่ยงน้อยนะ แต่มันก็จะมีอีกแบบหนึ่งอย่างที่ madame Nazz และบริษัททำก็คือว่าเรามีทีมงาน คือเราจะรับคนที่ใครที่มา เรียนกับ madame Nazz นะ ไม่ว่าจะเป็นคอร์สแบบ mini group หรือว่ามาเป็น private coaching เกี่ยวกับเรื่องของถ้าเป็นเรื่องนี้นะ ถ้าเป็นเรื่องของนายหน้าอสังหาริมทรัพย์เนี่ย madame Nazz ก็จะยินดีที่จะรับเข้าเป็นทีมงานด้วย ทีนี้เขารับเข้าเป็นทีมงานเขาเรียกว่าทีมงานที่อยู่ในสังกัด เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็จะ ไปทำงานแบบเรามี database ของบริษัทเราทำงาน แล้วเราก็สอนโค้ชให้จนคุณปิดดีลได้อะไรแบบเนี้ยนะคะ อันนั้นน่ะก็คือทำให้คุณเหมือนมีพี่เลี้ยงดูแล แล้วก็มีเพื่อนร่วมงานคุยกันแนะนำช่วยกัน นี่คือบรรยากาศแบบนั้น แต่ถ้าคุณเองคิดว่าคุณอยากจะไปทำแบบ stand alone เลย ออกไปทำลุยเดี่ยวเลยฉันอยากได้ค่าคอมมิชชั่นเต็มๆเลย ได้คุณก็เหมือนกัน คุณก็ทำตลาด Luxury สินะ ถ้าคุณอยากทำเงินล้านได้ไวอ่ะ madame nazz บอกเลยไหม บอกตอนนี้เลยนะ ถ้าเกิดว่าคุณอยากไปทำคนเดียวเลย ไม่อยากทำกับบริษัทเลย คุณต้องทำยังไง คุณถึงจะได้หลักล้านได้ไวแบบ ได้เลย ก็คือคุณต้องขายทรัพย์ที่มาได้ค่าคอมมิชชั่นหลักล้านไงคะ ถ้าคุณอยากได้ล้านหนึ่งนะ คุณก็ต้องขายถ้าสี่สิบล้านก็คือคุณได้ล้านสองแต่ถ้าล้านหนึ่งเป๊ะๆเนี่ยก็คือประมาณสามสิบห้าล้านสามสิบห้าล้านคุณจะได้ประมาณล้านนิดๆคูณสามไงสามสิบห้าคูณสามคุณจะได้ล้านนิดๆเนี่ยได้แล้วไหมคะเนี่ยหลักล้านได้ไวนะไหมคำว่าไวเนี่ยไม่ได้หมายความว่าคุณทำวันนี้แล้วได้พรุ่งนี้นะคำว่าไวหมายถึงคุณไม่ต้องไปแบบรอเก็บเงินเก็บหอมรอมริบเป็นแบบห้าปีสิบปีอะแต่ถ้าคุณตั้งใจทำจริงๆนะบอกเลยว่าหกเดือนไม่เกินปีคุณได้แน่นอนหลักล้านเนี่ยถ้าคุณโฟกัสทำมันนะแต่ไม่ใช่หมายความว่าคุณต้องมีทรัพย์เดียวนะคุณมีหลายๆทรัพย์แต่ทรัพย์ของคุณราคาแบบสามสิบล้านสามสิบห้าล้านขึ้นไปเนี่ยคุณมีหลายๆทรัพย์คุณทำการตลาดคุณดูแลลูกค้าทำไปเนี่ยแน่นอนถ้าคุณทำอย่างเข้มข้นเนี่ย madame nazz บอกเลยว่าหกเดือนไม่เกินปีหนึ่งคุณได้แน่นอนล้านหนึ่งคุณลองคิดดูสิถ้าคุณทำงานแล้วคุณอ่ะถึงแม้จะทำแบบเขาเรียกว่าบางคนนะทำกิจการทำอะไรอ่ะมันคือเงินหมุนนะคุณแต่นี่ madame nazz พูดถึงล้านที่แบบอยู่ในกระเป๋าคุณนะถ้าคุณทำเองคนเดียวอ่ะอ่ะคุณขายเลยสามสิบห้าล้านสี่สิบล้านขึ้นไปคุณได้ละเคสเดียวคือหนึ่งล้านบาทแต่ถ้าเกิดว่าคุณทำงานกับทีมนะโอเคสมมุติว่าคุณขายทรัพย์ใหญ่เงินเข้าบริษัททีละล้านเงี้ยสมมุติว่าถ้าคุณได้แบบ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณก็ได้ละครั้งละแสนสองแสนเห็นไหมคุณทำแค่แบบ ห้าหก เคสคุณก็ได้ละแต่ถ้าคุณทำแบบสังกัดแล้วคุณเก่งคุณเริ่มมีฝีมือโอ้ค่าคอมมิชชั่นที่คุณได้รับจากบริษัทมันจะสูงกว่าไปกว่านั้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีคุณลองคิดสิว่าถ้าได้ล้านหนึ่งถ้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณก็ได้ละ ห้าแสน เห็นไหมคะนี่คือการที่จะทำเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ยังไงให้คุณมีหลักล้านได้ไวเหมือนบริษัท The Props ของ madame nazz เนี่ยเราไม่ได้มีการขายอสังหาริมทรัพย์อย่างเดียวแต่วันนี้ madame nazz จะเน้นเรื่องการขายอสังหาริมทรัพย์แบบอาชีพที่เป็นนายหน้าเลยเป็น real estate consultant รับซื้อฝากขายทรัพย์นี่เลยเราโฟกัสการขายทรัพย์ที่แบบสามสิบล้านขึ้นไปสำหรับการอยู่อาศัยหรือเราขายทรัพย์ สำหรับนักลงทุนที่มาซื้อคอนโดเพื่อปล่อยเช่าในงบประมาณตั้งแต่ ห้า ล้าน สิบ ล้านขึ้นไป ก็ถือว่าเป็นตลาดที่ luxury ที่อยู่ในสุขุมวิทนะคะ เพราะตลาดนี้ต้องเข้าใจว่าตลาดนักลงทุนเนี่ยเขาไม่ได้ซื้อครั้งเดียว แล้วเขาไม่ได้ซื้อคนเดียว เขามาซื้อห้องนึงแล้วเขาก็ชวนชักชวนเพื่อนมา เพราะคนเป็นนักลงทุนคบเพื่อนก็เป็นนักลงทุนเหมือนกัน อย่างถ้าเกิดบางคนเนี่ยเขาทำงานเป็นทำงานกินเงินเดือนประจำอ่ะ อย่างที่เรารู้กันยิ่งเศรษฐกิจแบบนี้โควิดมันสอนเราเลยว่ารายได้ทางเดียวมันไม่พอแล้ว คุณจะรอรับเงินเดือนอย่างเดียวไม่ได้ ถ้าคุณรับเงินเดือนมานะ แล้วคุณก็มี statement ที่ดีอ่ะ คุณสามารถไปยื่นไปคุยกับสถาบันการเงินได้เลยว่าเฮ้ยคุณสามารถยื่นสินเชื่อได้เท่าไหร่ พวกคุณจะได้วางแผนว่าคุณจะซื้ออสังหาริมทรัพย์ปล่อยเช่างบประมาณเท่าไหร่ แต่ madame Nazz บอกเลยนะ อย่าทำอะไรที่มันแบบตลาด mass มากมันเหนื่อย เพราะคนที่มาเช่ากับให้ลูกค้าก็เหนื่อย เราเป็นนายหน้าเนี่ยนะ ถ้าเราทำตลาด mass มากเนี่ย เวลาเราหาคนเช่าให้หรือว่ามีคนเช่าที่แบบตลาด mass เนี่ย บอกเลยว่าเหนื่อยมาก เพราะผู้เช่าจะเป็นผู้เช่าที่แบบปัญหาเยอะ แล้วเราก็ต้องไปช่วยนักลงทุนแก้ปัญหา เพราะฉะนั้นเราดูแลนักลงทุนตลาดบนนิดนึง แบบประมาณสักห้าล้านอะไรเงี้ย ค่าเช่ามันจะหลักแบบ สองหมื่น up แล้วมันก็จะได้ลูกค้าแบบต่างชาติ อาจจะเป็นครู เป็นคนทำงานดีๆหน่อยนะ หรือเป็นคนไทยก็เป็นคนที่ทำงานที่แบบเออเงินเดือนสูงเขา เพราะฉะนั้นคนพวกนี้เขาจะเหมือนว่าเขาจะรู้ว่าอะไรยังไง เราจะไม่ต้องปวดหัวมาก ห้องจะไม่เละเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่แหละคือ คีย์ของการเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ยังไงให้ได้ล้านได้ไว เพราะฉะนั้นนะคะ ตอนนี้คือที่ madame Nazz แนะนำนะ มีสองทางคือหนึ่ง คุณทำเอง คุณไปเรียนรู้ หาเรียนว่าเออสอนอะไรอย่างเงี้ย หาเรียนแล้วก็ลงมือทำที่ madame Nazz บอก แล้วก็เรียนรู้ ทำไปทำตลาด luxury เลย เปิดตัวเองเลยเป็นตัวเองเป็น luxury real estate agent ตัวเองเป็นนายหน้า luxury นะ หรือสอง คุณไปหาบริษัทที่แบบ คุณก็อยากมีอิสระไม่ต้องตอกบัตรก็ได้ แต่คุณเป็นแบบอยู่ในสังกัดของเขาอ่ะ ให้เขาแนะนำให้เขาโค้ชคุณสอนคุณ แล้วคุณก็อาจจะไม่มีเงินเดือนแต่คุณได้ส่วนแบ่งที่แบบมากกว่าพนักงานทั่วไป ช่วงแรกคุณไม่เก่งคุณก็อาจจะได้น้อยหน่อย แต่พอคุณเริ่มทำได้ดีขึ้นแล้วมันก็สูงไปเรื่อยๆอย่างที่ madame Nazz บอกว่ามันไปสูงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็จะทำเงินได้ไวมาก บอกเลยถ้าคุณทำจริงจังภายในปีหนึ่งคุณมีหลักล้านแน่นอนสำหรับคนที่เป็นพนักงานประจำหรือยังหาทางชีวิตไม่ออก madame Nazz บอกเลย แต่คุณต้องมีเป้าหมายนะคะ แล้วคุณก็ต้องลงมือทำอย่างจริงจัง แล้วเราคือเราต้องมีความเชื่อว่าสิ่งที่เราทำอยู่อ่ะ มันคือมีเป้าหมายอะไร ไม่ใช่ทำแล้วแบบล้มเลิก ทำสองสามเดือนแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ย ยังไม่เห็นผลเลย ถ้าคุณใหม่อ่ะ มันมีแบบการขายอสังหาริมทรัพย์การเป็นนายหน้า มันก็ไม่ใช่งานที่ง่ายที่ไม่ได้ใช้สมอง แต่คือมันจะทำให้คุณอ่ะคุ้มที่คุณจะทำ ถ้าคุณอ่ะจับถูกทาง จับตลาดแบบไหนที่คุณจะทำนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือสำคัญ ต้องบอกเลยว่าถ้าคุณทำแบบที่ madame Nazz แนะนำไปได้ไกลบอกเลยค่ะ แล้วคุณทำเงินล้านได้ไวแน่ๆนะคะ แต่ถ้าคุณยังรู้สึกแบบไม่มั่นใจในตัวเอง บางคนก็รู้สึกโหขายของระดับ สามสิบสี่สิบ ล้าน หรือว่าดูสำหรับนักลงทุน ห้า หกสิบ ห้าล้าน สิบ ล้าน มันดูแบบไกลเกินตัว ใจคุณต้องเขาเรียกว่าต้องแกร่งก่อน ฝึกใจตัวเองก่อน เพราะถ้าคุณยังกลัวบอกเลยว่าการ ดีลของคุณ การคุย การสื่อสารของคุณ การเรียนรู้ของคุณ มันก็จะไปตามใจที่คุณคิดอะค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าการทำธุรกิจกับคนระดับท็อปกับตลาด luxury เนี่ยง่ายกว่ามาก madame Nazz บอกอย่างนั้นเลย การันตีจากการที่มีประสบการณ์ทำงานมามากกว่า สิบหก ปีนะคะ เอาละค่ะ ถ้าใครนะคะชอบไลฟ์ที่ madame Nazz เนี่ยมาแนะนำนะคะ กดติดตามไว้นะคะ คุณจะได้เรื่องราวดีๆที่ madame Nazz จะมาแบ่งปันให้นะคะ เหมือนอย่างวันนี้เหมือนกันนะคะ และถ้าใครอยากดูคลิปวิดีโอนะคะ ความรู้อะไรต่างๆ คุณก็ไปสามารถไปติดตามทางช่องทาง YouTube ช่อง madame Nazz เช่นกันค่ะ หรือว่าถ้ามีข้อสงสัยอะไรหรืออยากจะติดตามอะไรแบบไม่พลาดเลยนะแบบตลอดเวลาคุณก็ ไลน์ แอดได้ แอด madame Nazz นะคะ หรือถ้าใครอยากดูอสังหาริมทรัพย์สวยๆ ดู property ก็ไปตามเพจ เดี๋ยวที่เพจของ madame Nazz เนี่ยมันจะมีการแชร์ไว้ว่ามีเพจในบริษัทของ madame Nazz ที่ดูแลเรื่องตลาด Luxury เนี่ยมีชื่อเพจอะไรบ้างเพื่อคุณจะไปดูทรัพย์สวยๆกัน แล้วก็อย่างที่บอกนะคะ madame Nazz ต้องขอลานะคะ ปฏิบัติธรรม เขาเรียกว่ากรรมฐานนะคะ เป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ตั้งแต่วันพรุ่งนี้จนถึงวันอาทิตย์เลย เรามาพบกันเนี่ยในสัปดาห์ที่ต่อไปก็คือเราจะพบกันวันแรกคือวันที่ สิบ สิงหาคมเลยนะคะ แต่ระหว่างนี้ทีมงานเองก็จะส่งข้อมูลหรือแชร์ข้อมูลดีๆให้แฟนเพจหรือแฟนคลับของ madame Nazz เหมือนกันก็พอให้หายคิดถึง แต่สำหรับไลฟ์นะคะที่เราจะมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งคือวันที่ สิบ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ madame Nazz ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ แล้วก็กดแชร์ไปแล้ว madame Nazz หวังว่าข้อมูลที่จะให้คุณวันนี้ที่ให้คุณไปแล้วในวันนี้จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้นะคะ แล้วเราพบกันใหม่ในวันที่ สิบ สิงหาคมค่ะ